สวัสดีครับ วันนี้นะคะนี่เราก็อยู่ที่สาขาสนามบินนะคะ สาขานี้นะคะมีรถอะไรบ้าง เดี๋ยวตามน้องฝนไปชมรถกันเลย นี่นะคะก่อนอื่นเลยนะคะนี่เดี๋ยวมาเจาะจงในส่วนของรถตอนเดียวโฟวินทำเงินทำงานกันก่อนนะคะ ขึ้นสวนไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนสวนปาล์มสวนยางนะคะ ของเราก็มีให้เลือกหลากหลายคันเลยนะคะ มีทั้ง Mitsubishi Triton นะคะคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ Isuzu D-Max ก็มีนะคะ แล้วก็ Toyota Revo เราก็มีนะคะ มีให้เลือกหลายคันหลายสีหลายสไตล์เลยนะคะ หลายรุ่นหลายแบรนด์ด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะก็แค่ แปดพัน กว่าบาท ราคาเริ่มต้นก็แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ น้องฝน มีให้เลือกหลายคันมาก ถ้าลูกค้าชอบคันไหนก็ ซี เอฟ กันมาได้เลยจ้า เดี๋ยวพาชมในส่วนของตอนเดียวตู้ทึบบ้าง มาต่อกันในส่วนของตอนเดียวตู้ทึบกันบ้างนะคะ ของน้องฝนมีทั้ง Toyota Revo และ Isuzu D-Max นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ตู้ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ลูกค้าของเราไม่ได้มีแบบการใช้งานมาก่อนนะคะ ความสูงของตู้ก็จะอยู่ที่สองเมตรสิบนะคะ นี่มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ มีสีตอนนี้มีสีขาวที่เข้ามานะคะ สีเทาดำก็มีนะคะ แล้วก็ให้ดูต่อ มีรถสี่ประตูก็มีนะคะ Isuzu Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Z Hyryder นะคะ คันนี้เลย คันนี้ คันนี้ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าเป็น Toyota Cab ก็มีนะคะ นี่ มีให้เลือกหลายคันเลย หรือว่าจะเป็น Isuzu D-Max นะคะ ก็มีนะคะ นี่ รถสวยมาก หรือว่าจะเป็นในส่วนของตอนเดียว รถคอกรั้วเพลารอยนะคะ นี่ มีให้เลือกหลายคันเลย หลายคันหลายรุ่นหลายสไตล์เลยนะคะ นี่ ความสูงของ เอ้ย รถคอกเพลารอยนะคะ จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ สี่ถึง สี่ถึงห้า ตันเลยนะคะ สวยมาก นี่นะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากได้รถเอาไปทำเงินทำงานนะคะ ตอนนี้สามารถเข้ามาสอบถามน้องฝนได้ หรือว่าอยากโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ มีทั้ง Toyota Revo และ Isuzu D-Max เลยนะคะ มีให้เลือกหลายคันเลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ก็ห้าแสนเอ้ย สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ สวยสภาพดีหรือว่าจะเป็นในส่วนของตอนเดียวโฟวินใส่คอกรั้วของเราก็มีนะคะ นี่ รถมีให้เลือกหลายคันหลายรุ่นหลายสไตล์ ลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ ตอนนี้สต็อกรถก็มีเยอะให้เลือก มีเยอะมากเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เข้ามาที่สาขาสนามบินอยู่ที่หัวเตยนะคะ ทางไป สนามบิน <laughs> ทางไปสนามบิน ลูกค้าคนไหนก็สนใจคันไหนก็สอบถามได้นะ นี่ พาดูในแต่ละรุ่นในแต่ละคันนะคะ ใครที่อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเรื่องประวัตินะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนประวัติแบบไหนก็สามารถออกรถได้ทั้งนั้นค่ะ ไม่จำเป็นต้องข้าราชการพนักงาน เกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนานะคะ ออกได้หมดเลยนะคะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้นะคะ ก็สามารถมาซื้อรถกับน้องฝนได้แล้วนะคะ ลูกค้า นี่ รถของเราสวยนะคะ รับประกันว่าซื้อรถจากเสรีไทย ได้รถสวยและมีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจรถตอนที่จะทำงานทำงานนะคะ ก็สอบถามน้องฝนได้ปรึกษาเอกสารได้นะคะ ประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ สนใจโทรหาน้องฝนเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า